กล่องใหญ่มากกล่องโคตรใหญ่ครับ ไม่คิดว่านางจะกล่องใหญ่ขนาดนี้กล่องนี้ก็จะเป็นสาวผมเงินนะครับ มาจากเกมดังที่หลายๆคนรู้จักกันดีคือเกม LOL หรือ League of Legends นะครับ ชื่อน้อง Lux นะครับ หรือ Elementalist Lux ชื่อนางเหมือนสบู่เลยนะ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนเป็น skin ของ Lux หรือว่าเป็นตัวใหม่ของนางกันแน่ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกม LOL นะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาหรือตัวละครในเกมเนี่ย อันนี้ผมขอไม่พูดแล้วกันนะ เดี๋ยวมันผิด <laughs> กลับมาที่ด้าน fig แล้วกันนะครับ คือตอนแรกที่ pre มาเนี่ยไม่คิดว่ากล่องมันจะใหญ่ขนาดนี้นะ แบบใหญ่มากจริงๆครับ ใหญ่กว่าหนึ่งต่อสี่บางตัวอีกอะเป็นงานของค่าย Good Smile Arts Shanghai นะครับ ซึ่งค่ายเนี้ยทำตัวละครจากเกมต่างๆเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะแล้วครับก็จะมีทั้ง LOL มีทั้ง Arknights แล้วก็อีกมากมายเลย บอกเลยว่าทำออกมาได้สวยมากจริงๆนะครับ ตรงตามปกตัวละครมากครับ ค่ายนี้เนี่ยไม่ผิดหวังเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตากล่องนะครับ ก็คือเป็นหน้าตากล่องปกติทั่วไปเลยนะ ด้านซ้ายนี่ก็มีรูปนางนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีชื่อค่าย Good Smile Arts Shanghai ไว้อยู่ด้วย ส่วนด้านขวานะครับก็เป็นรูปปกติของนางนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีรูปนางแล้วก็รูปโชว์แผ่นหลังของนางด้วยนะครับ ส่วนด้านใต้ก็เป็นคำอธิบายต่างๆ และก็อีกด้านหนึ่งโอ้รูปด้านนี้เรียกว่าเด็ดจัดใช้ได้อะเหมือนทางค่ายรู้ว่ามีคนเป็น fetish รักแร้อยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตากล่องโดยรวมของนางนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันแล้วกันนะครับ ว่าความสวยงดงามอลังการของนางเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวขอตัวแกะสักครู่นะครับ กล่องใหญ่นะ แต่ว่าชิ้นส่วนอ่ะ มีแค่สามชิ้นครับ แบบแค่นั้นเลยจริงๆสามชิ้น ก็คือจะมีไม้คทานี่นะครับ ตัวนางแล้วก็ฐานนะครับ คือฐานอะมาเป็น all in one อย่างนี้เลย ไม่ต้องแยกประกอบอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่สวยมากเลยนะครับเนี่ยองค์ประกอบอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าสวยมากจริงๆนะครับ มาดูตัวนางกันก่อนแล้วกันนะครับ เรียกว่านางอ่ะใส่ชุดสีขาวมีลายตัดขอบทองอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่หัวลงมายันเท้านางเลยครับ หน้านางเรียกว่าสวยโอเคนะครับ หน้าน่ารักหน้าสวยอยู่ครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่าปากนางอ่ะดูจืดชืดไปนิดนึง ถ้าเทียบกับรูปโปรโมทแล้วว่ามันสีเข้มกว่านี้ แต่รู้สึกอันนี้สีริมฝีปากอ่อนไปนิดนึงครับ แต่ก็โอเคแหละไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะสำหรับผมอะเพราะตรงอื่นมันก็โอเคหมดเลยครับ ผมอะไรเงี้ยนางเป็นสีเงินสวยนะครับ แต่ผมนางสั้นไปหน่อยนางไม่ไว้ผมยาวอะครับเสียดาย แต่ก็ตรงคอนี่นะครับมีแผงคอเหมือนแผงคอหมาขึ้นมาอีกด้วยนะ เป็นแผงคอมงกุฎราชินีอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ซึ่งส่วนตัวผมอะคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้สวยลดลงนะ คือถ้าไม่มีสำหรับผมมันจะดีกว่า มันจะดูดีกว่านี้ แต่ก็โอเคแล้วครับ ก็ไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นนะ ส่วนตัวนางนะครับ ชุดนางนี่เรียกว่าตัดสีทองเหลืองอร่ามลงมายาวเลยนะครับ ใส่กระโปรงสีขาวเลยนะครับ ชุดนางนี่ไม่มีสีอะไรคั่นเลยนะครับ มีแค่ขาวกับทองแค่นั้นเองอะและที่เด็ดสุดของนางในท่านี้นะครับ ก็คือตอนยกคทามือขวานางนี่แหละ แล้วแบบว่านางโชว์รักแร้อันขาวนวลของนางให้ดูเน้นๆเลยครับ แบบรักแร้ขาวขาวครับจริงๆ ที่จริงตัวที่ยกแขนโชว์รักแร้เนี่ยไม่ค่อยมีมาบ่อยนะครับ น้อยกว่างานพวก Cast Off อะไรได้อะเออถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่หากใครเป็น fetish รักแร้นะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ หน้าอกหน้าใจนางนี่ก็เรียกว่าพอมีพอได้เลยนะครับ สวยมากเลยครับหน้าอกนางเนี่ยแล้วก็เรียกว่ากระโปรงนางเนี่ยโคตรสั้นนะครับ สั้นเกือบต้นขา ก็คือถ้าขึ้นมาอีกนิดนึงนี่ก็เรียกว่าเห็นแพนตี้นางแล้วนะครับ และขานางเนี่ยเรียกว่าขาวสวยยาวเรียวมากนะครับ ขายาวเรียวแล้วก็ใส่รองเท้าบูทส้นสูงอีกด้วยนะครับ เป็นส้นสูงสีทองนะครับ ที่ยึดติดอยู่กับหินนะครับ ดีนะที่ขาสองข้างมันยึดติดกับหินนะครับ ไม่ข้างใดข้างหนึ่งนะ ถ้าข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยเสียวมากเลยนะครับไอ้ท่ายืนพวกนี้เนี่ยโคตรเสียวครับ แล้วพวกด้านหลังกระโปรงนางนี้ก็มีผ้าพลิ้วๆออกมานิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้แบบว่ามีอะไรเป็นพิเศษนะ ส่วนมือขวานางก็ถือคาถาอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าในเกมมันคือคาถาหรือมันคืออาวุธอะไรนะครับ แต่รู้สึกมันจะทำให้นางใช้พลังได้ นางน่าจะลงประมาณสายเวทละมั้ง ถ้าให้เราจาก concept fig นะ แล้วก็แผ่นหลังนางนะครับ เรียกว่าขาวสวยมากเลยครับ แบบโชว์แผ่นหลังเน้นๆเลยอะเออแบบโคตรขาวครับแผ่นหลังนางเนี่ย มาดูงาน art ฐานกันดีกว่านะครับ ผมคิดว่านางเนี่ยในเกมเนี่ยน่าจะใช้ธาตุได้สี่ธาตุเลยนะ ก็คือจะมีทั้งดิน น้ำ ลม และก็ไฟนะครับ เท้านางอ่ะยืนอยู่บนธาตุดินนะครับ ก็คือจะเป็นดินปกติเลย และดินอ่ะมีลายมอสขึ้นด้วยนะครับ เป็นมอสสีเขียวๆนะขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็หินเป็นแหลมๆขึ้นมานะครับ เหมือนเรียกดินขึ้นมาแบบกำแพงดินอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ด้านหน้า skill ดินนะครับ ก็จะมีน้ำพุ่งออกมาด้วยครับ เป็นน้ำพุ่งไม่ได้สูงใหญ่อะไรขนาดนั้นนะ เป็นน้ำแบบฟิวอะไรประมาณนั้น เป็นพลาสติก พี วี ซี ใสๆนะครับ สามารถสะท้อนแสงทะลุแสงได้นะ ตัวธาตุไฟด้านหลังหินก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกใสๆทำให้เวลาสะท้อนแสงมันดูสวย มันดูโอเคมากครับ แล้วก็ที่มันว้าวก็คือแบบว่าไอ้สายลมเนี่ยแหละครับ ธาตุลมของนางเนี่ยแหละ แบบว่าฟิว รอบตัวนางเลยนะครับ รอบลงมาเชื่อมกับน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกไอ้ตามลมต่างๆเนี่ยมีใบไม้แปะอยู่ด้วยนะครับ แบบหลายจุดเลยใบไม้เนี่ย ก็เรียกว่าฐานนะทำออกมาสวยได้ทีเดียวเลยนะครับ เป็นฐาน Four Season เลยอะแบบว่าตัวนี้มันคอนเซ็ปต์สวยแล้วก็กล่องโคตรใหญ่นะครับ ราคาก็ถือว่าอยู่สูงเช่นกันนะ ตัวนี้ผมได้มาในราคา เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ จุกนะครับ ก็เรียกว่าจุกอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเทียบกับงานของค่ายนี้กับตัวอื่นแล้วก็คิดว่าจุกอยู่เหมือนกันนะครับ ผมอะก็เคยจะคิดเล่นเกมนี้อยู่แล้วนะ แต่คือพอดีว่าช่วงที่อยากเล่นเนี่ยมันไปตรงกับเกม HoN พอดี คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเกม HoN นะครับ Hero of Newerth ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟหลักเซิร์ฟที่แท้จริงของมันอะปิดบริการไปแล้ว ก็คือเกม HoN ได้หายไปแล้ว แต่ว่าก็มีคนเอามาเปิดใหม่ให้เล่นอยู่นะครับ ซึ่งหลังจากที่มาเปิดใหม่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่นอีกเลย ก็รู้สึกเสียดายแล้วก็คิดถึงอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นเกมที่ผมเล่นมาร่วม สิบ ปีได้เลยนะ HoN เนี่ย ผมจำได้ว่าเล่น HoN ตั้งแต่ปลายปี ห้าสี่ ปีน้ำท่วมมาครับ แล้วก็เล่นตลอดมาเลยครับ ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเกม .A สอง Dota สอง ผมก็ไม่เคยเล่นอีกเลยนะ เคยไปเล่นแล้วแต่มันไม่ชินภาพครับ แค่นั้นแหละ lol ก็ไม่เคยได้ลองเล่นอีกเลย แต่ก็คิดว่าอยากจะลองเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ สนุกไหมไม่รู้ก็มาบอกกันได้นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าสวยโอเคในระดับราคาที่ยังโอเคอยู่นะครับ ก็ถ้าหากว่าใครเป็นแฟนเกมนี้หรือว่าต้องการสะสมโดยไม่เลือกหน้าแบบผมเนี่ย ก็ไปหาสะสมกันได้นะครับ ไอ้คาถาลมนางนี่โคตรสวยครับ โค้งงอมากเลยครับ ดีนะไม่เป็นเรซิน ถ้าเป็นเรซินเนี่ยหักไปแล้วครับ แล้วก็คลิปนี้ถ้าหากว่าเสียงฟังไม่รู้เรื่องยังไง หรือเสียงเปลี่ยนไปยังไง อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าเปลี่ยนไมค์ใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกต่างจากเดิมมากไหมนะครับ ก็มาเม้นบอกกันได้นะครับ ก็ถ้าหากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยละกันนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ มาตานะครับ